เนื่องในวันขึ้นปีใหม่ คณะผู้บริหารและพนักงานบริษัทฮีโน่มิตซุยบุซซัน ขอส่งต่อคำอวยพรให้ลูกค้าและเพื่อนๆทุกคนไว้ในโอกาสนี้ค่ะ
ขอให้ทุกท่านมีความสุขในเทศกาลปีใหม่นี้ สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ สุขสันต์วันปีใหม่นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง มีความสุขความเจริญ แล้วก็เดินทางปลอดภัยนะคะ
Happy New Year ปีม้าทอง ขอให้มีความสุขสดใสตลอดปี สองพันยี่สิบหก นะคะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอให้เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายนะคะ
โอมเพียง ขอให้ลูกค้าเดินทางโดยสวัสดิภาพ แข็งแรงรวยๆเฮงๆครับ
สวัสดีปีใหม่ ขอให้มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ
สวัสดีปีใหม่ ขอให้ธุรกิจเจริญรุ่งเรืองจ้า
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอให้ครอบครัวของคุณมีความสุขนะคะ
Happy New Year สวัสดีปีใหม่ เฮงปังร่ำรวยนะคะ
ขอให้ความหวัง ของคุณเป็นจริง ในปีใหม่นี้ สวัสดีปีใหม่ครับ。